ครับ เราเดินทางมานะฮะจากด่านเมื่อเช้าที่ผมได้ บรรยายรายละเอียดให้ ท่านได้ทราบนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วครับ คือบ้านน้ำไกลป่าแลวเจียงราบนะครับ ที่ถูกน้ำท่วมน้ำป่าซัดนะครับ มีท่อนซุงมีไม้หลากหลายครับถล่มเข้ามาในหมู่บ้าน ในขณะนี้เรากำลังนำเอาของที่เราจะบริจาคเที่ยวที่2นี้นะครับกำลังลงนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ได้รับในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรอบที่2เนี่ยเรามาด้วยแรงใจนะครับ นอกจากทีมงานของเราแล้วนะครับ ก็มีทีมงานของพ่อกำนันอู๊ดนะครับ แล้วก็วันนี้โชคดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้เรามีท่านสสนะฮะของพรรครัฐบาล ได้เดินทางมาอำนวยความสะดวก แล้วก็ มาร่วมนะครับในการแจกสิ่งของให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยด้วย เดี๋ยวสักครู่เราจะคุยกับท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังนำเอาของลงครับ